Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการดูหนังผ่านแอปพลิเคชัน AAA นะครับ AAA VR นะฮะ จริงๆแล้วการดูหนังหรือดูคลิปวิดีโอที่เป็น 360 องศาเนี่ยเราสามารถดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ดูคลิกลิงก์ข้างล่างดูได้นะฮะใต้วิดีโอนี้นะครับ แต่คราวนี้คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ ดูหนังผ่านแอปพลิเคชัน AAA VR อย่างแรกเลยก็ให้เข้าไปที่ตัว AAVR Cinema นะครับผมซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ จะ เล่นหนังหรือวิดีโอที่อยู่ในโทรศัพท์เราที่อยู่ใน memory นะฮะ มันจะแอปตัวนี้จะคือจะไปดึงวิดีโอขึ้นมาแสดงผล ให้เราเข้าไปที่ Open from Gallery ก็คือ วิดีโอที่อยู่ในเครื่องเรานั่นเอง ก่อนอื่นแล้วก็ขอใส่เข้าไปในไอ้แว่น VR นี้ก่อน ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่อยู่ในเครื่องผม ผมขอเลือก วิดีโอตัวนี้ การที่เราจะดูวิดีโอ ที่เป็น VR นะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบที่เราต้องใช้งาน และที่ใช้งานได้ก็จะเป็น Side by Side กับ Facebook 360 องศา จริงๆ ใช้ได้ทั้ง 2 อัน เดี๋ยวผมจะขอ ใช้ Side by Side ให้ดูก่อนแล้วกัน ให้กด play ตรงนี้ แล้วก็ให้เลือก full นะฮะ ก็เป็นค่า default ไปก็เลือกเป็น full แล้วก็ใส่แว่น VR เข้าไปได้ คราวนี้ก็จะมีหนังขึ้นมานะฮะ ที่แบ่งเป็น2หน้าจอซ้ายขวา side by side แต่เวลาที่เราใส่เข้าไปในแว่นแล้วเนี่ย มันจะรวมเป็นจอเดียวให้นะครับ
Without sacrifice, there can be no victory.
เหมือนเป็นหนัง เนี่ยฮะ
Two species at war. One flesh.
เนี่ยนะครับ เราก็จะหันดูได้นะฮะ แต่พอดีว่ามันเป็นเหมือนเนี่ยวิดีโอนี้จะเป็นเหมือนโรงหนัง เนี่ยเรา สามารถหันได้ แต่เราก็ต้องหันมาข้างหน้าเพื่อที่จะดูหนังนะ เหมือนโรงหนังอยู่ข้างหน้าจอเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องหันไปข้างหน้า
I'll stay.
เนี่ยนะครับ เมื่อเราดูจบคลิปหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมี เราสามารถเลือกคลิปต่อไปได้เลย เพียงแค่หันศีรษะไปบังคับนะครับ ผมเดียวคลิปที่3เห็นไหมฮะก็ เอาหันไปให้คลิปที่3อยู่ตรงกลางหน้าจอเนี่ย มันก็จะหมุนปุ๊บ ก็ดูได้เลย นี่หันไปปุ๊บ เป็น Transformer ก็จะดูอย่างนี้ได้เลยนะฮะ
It has been said
ก็ถ้าเกิดคลิปในโทรศัพท์เรามีหลายเรื่องนะครับเราก็เลือกดูได้ นะครับ ว่าอยากจะดูเรื่องไหน
without sacrifice.
ครับผม ถัดมาเราก็จะมาดูแบบที่เป็น Facebook 360 บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงคลิกเข้าไปดูได้เลย กด play ได้เลยครับ แล้วก็กด play ได้เลยเหมือนปกติ อันนี้มันก็จะเป็น อันนี้มันจะดูเต็มจอกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ Facebook เนี่ย ผมชอบ Facebook มากกว่านะ เนี่ยมันหันไปคือมองให้เต็มจอ แล้วมันมีทุกทิศทุกทาง เนี่ยครับ มันดู ได้สมจริงกว่า ถ้าเกิด แนะนำนะฮะ เป็น Facebook 360 น่าจะดีกว่า ผมชอบมากกว่า หรือใครชอบแบบ Side by Side ก็ได้ฮะ ลองเล่นดูครับ เนี่ยอันนี้มันจะเต็มจอกว่าเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ โอ้ มันจะได้อารมณ์นะฮะมัน ครับผมก็ขอสรุปนิดนึงนะครับ การเล่นเกมVR ผ่านแอป AAVR Cinema ก็ให้ทุกคนเข้ามาเลือกที่ตรงนี้นะครับ Open from Gallery จากนั้นก็ให้เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะดูนะครับ สิ่งที่เราจะดูได้สำหรับ VR ก็จะเป็น Side by Side นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ กับ Facebook 360 ก็ลองเล่นดูได้ทั้งสองอย่าง แต่ผมชอบ Facebook 360 มากกว่า เพราะว่าภาพมันใหญ่กว่า ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ตัวอย่างที่มีประโยชน์กับคนที่สนใจจะดูหนังผ่านแว่น VR นะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่มีแว่น VR ก็สั่งซื้อกับทางเราได้นะครับ ตรงนี้เลยนี่ของดีมากสวยนะสีดำมีหูฟังให้ด้วยนะฮะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับ มีของพร้อมส่งตลอดเลย ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ